สบายดีทุกท่านเนาะือว่าคาหางเหินกันไปโดนเติมเนาะราะข้าพเจาติดภารกิจนะต้องถูกคุมทีมงานเร่งมรดาโปรเจกต์เขียนแอปเขียนโปรแกรมในย่าพันมาเนาะือว่าเมื่อน,นี้จะมาแนะนําหลักสูตรใหม่ซึ่งว่าเป็นหลักสูตรที่ว่าเขียนง่ายและก็พัฒนาได้ไบเนานะซซ่งว่าเป็นหลักสูตรออกแบบเว็บไซต์แนะนําองค์กรหรือแนะนํา,นา,นาบริษัทโดยเวนะ็บเพจหกเนาะในปี2 0 2 2เนาะ ซึ่งว่าในหลักสูตรนี้มันจะได้เรียนอยู่18เนะื้อหาเนาะรายละเอียดแนละ้วมันพวกท่านเข้ามาเบิ่งนี้ได้เนาะ CTE Learning เนาะนี่เนาะหลักสูตรนี้เนาะซึ่งว่าเวิร์กช็อปที่เราจะได้เรียนมันจะเป็นหน้าตาแบบนี้เนาะนะจะเป็นเว็บไซต์แนะนำเกี่ยวกับองคนะ์กรเนาะมีการบริการในอย่างแดเนะนาะพัฒนาแอพมือถืออย่างเนานะ ตัวนี้ข้อมูลเป็นข้อมูลตัวอย่างไว้ซื่อๆเนาะเวลาพวกท่านพัฒนาตัวเองนะมันพวกท่านก็ใส่เอาเองนะเนะ่งว่าเว็บไซต์ตัวนี้จะเป็นอันรูปแบบ r e s ponsive เลยนะเบงะอง์เนําไอโฟนสิบสองจะเป็นหน้าตาตัวนี้เลยนะนีะ่นะนี่นะ ซึ่งว่าหลักๆที่เราจะได้เห็นตั้งแต่เริ่มต้นแม่นันจะเห็นการติดตั้งเว็บเซิร์ฟเวอร์เลยโดยเราจะใชนะ้แอมน่ะนี่นะน่ะซึ่งว่าจะใช้แอมพีพีนี่ติดตั้งเป็นเว็บเซิร์ฟเวอร์ในโลโคฮอสเนะนาะแล้วกในการนำทานข้อมูลการดาวน์โหลดเวิร์ดเพจสองพันสิบสองนะเป็นเวอร์ชันหกปัจจุบันนี่นะ่ะเส้งว่าเป็นเวอร์ชันปัจจุบันนี่เลยนะ่ะ เงียนเกี่ยวกับการตั้งค่าอย่างดาวน์โหลดไซต์เท,ทมเพลตวันเพรสอีกย่างต่างๆไปตั้งค่าแคตเกอรี่โพสเพลงอีกย่างต่างๆเนาะจนถึงว่าปรับซีเดตเป็นเพศลัสโอทีเนานะจนว่าเว็บไซต์สามารถมาเบิ่งงามตานในนี้ได้เนาะเช่นว่าถ้าพวกท่านใดสนใจเข้ามาเรียนก็เข้ามาได้ที่ c ี t Learning เนาะและข้าพเจ้าจะฝากลิงก์นี้ไว้อยู่ในใต้บทโพสต์เนาะ เจ้าเนาะถือว่หลักสูตรนี้ข้าพเจ้าก็จะแนะนํำสำนีนะถ้าท่านใดสนใจก็เข้ามาศึกษาเนาะแล้วก็สั่งซื้อเหียนใดเนาะอยู่ในเว็บไซต์ CAT E Learning online เนะาะจะขอบใจ